มันเข้ามานะ
เอาหลวงปู่ขึ้นศาลาเปล่าครับอาจารย์
แม่นปูดู
ครับ
ปูดูสิครับ
ทองเหลืองแม่นทองเหลือง
อ๋อ
ขึ้นก็เอาออกเพิ่นหนักเป็นเบามันก็ขึ้นได้อีหลี
อ๋อครับ
บ่ได้ใส่เครนบ่ได้ใส่หยัง
ใส่คนยกเลยบ่ครับ
คนยกออก
ใส่คนยกจะคนครับ
ยกก็บ่หลายดอกเอาไอ้มีแม่ทัพพร้อมเอาแม่ทัพช่วย
กล้าถามก็ได้กล้า
เอาเลยครับถามเลยครับ
พอดีเพิ่นก็ พระมันก็ตั้งแต่ปี ตั้งวัดพุ่นน่ะเขาเอามาถวายบัดนี้ก็เลยบ่รู้ดอกว่ามันมีเลขอยู่ใต้ฐาน
เลขใต้ฐานขออนุญาตนะครับ
ก็เลย ตะแคงยกขึ้นไปนั่นละ
ครับ
ก็เลยเห็นเอ้า เพิ่นสิให้บ่เพิ่นสิให้เพิ่นว่าเพิ่นอยากขึ้นข้างบนน่ะโดนแล้ว ก็เลยบอกไอ้ญาติโยมเพิ่นน่ะเอาเบิ่งเอาเด้อพิจารณาเอาเด้อ
อืม
แดงจึ้งครึ่งเลยเนี่ย6ตัวเลย
โอ้
โอ้อันพ่อเขียนใส่กระดาษให้เบิ่งได้บ่ค่ะเลขฐานพระบ่ค่ะ
แม่นอยู่ใต้ฐานเลย
มีเตรียมกระดาษไว้เลยค่ะพ่อสไลด์อันข้างหลัง
จำ
หนูเอามาอยู่ค่ะ
ได้เขียนไว้ข้างนอก
เขียนเอาเป็นตัวมันหกตัวเดี๋ยวแอดมินสิจำบ่ได้
แม่น
มันหลายเอากะยื่นต่อไปค่ะ
อันนี้เลขมันสิเรียงนำกันเด้
ครับ
แสดงว่าจะได้บุญใหญ่เนาะอาจารย์เนาะ
เป็นเลขฐานพระนะครับ
แม่น
เลข
อิหยังวะ
อย่าลืมนะคะปู ปูสิลืมเลขมันหลายตัว
ย่ำมือข้างนอกเลยนี่อยู่ป้ายข้างนอกนี่
ไปข้างนอก รางวัลที่หนึ่งครับผม รางวัลที่หนึ่ง
มีหยังเนี่ย
517
เออ
140
นี่แหละ
40
อ๋อ 40
อ้าวถือเลขดัง
517 140
ค่ะพารวยเงินออกมา
อ่า
เบิกค่ะเบิกกับหน้า
อันนี้มันเรียง
5
เขาบ่ได้
กันเด้มันมาจังซี่เด้
ว่า
เอา
แล้วก็ 4041
อ
เอาจับกระดาษก่อนแล้วบัดนี้ค่ะเบิกทรัพย์หน้าขี้
ื ม
ป้าดอาจารย์ได้หกโตสิบ่รางวัลที่หนึ่งซะบ่ค่ะนี่
ผมเห็นในเฟซครับก็เลย
541 517
517 140 รางวัลที่หนึ่ง
140 อ๋อ
งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ค่ะ
เลขที่อยู่ไอ้นี่สิอยู่นำไอ้พระ ไอ้โมคคัลลาซ้ายขวานะสารีบุตรน่ะนะ
พระโมคคัลลาใส่ขวา
อ๋อเป็นพระสารีบุตร
ซ้ายขวาอยู่เลยเด้
อืม
เออมัน
เลขฐานพระเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
เลขฐานพระเลขฐานพระ
อยู่ก้นฐานเลย
ค่ะมีปาฏิหาริย์คือว่าบ่ได้ใส่รถเครนเลยได้
ครับ
อ่า
มีคนยกเอา
บ่
ยกเอา
ยกเอา
ขึ้นเสยเนาะค่ะเนาะ
ครับจากนี้ก็สิได้ตัวเลขก็สิได้ขอ
เอานี่แนวทาง
เพราะว่าเพิ่นอยากขึ้นข้างบน
อนุญาต
นี่เป็นแนวทาง
น่ะนะ
ครับ
ก็เลยว่าบ่ดีมันโล่งพอขึ้นบนแล้วมันโล่งดีบัดนี้
ครับ ก็เลยนิมนต์เพิ่นขึ้นมาครับ
นิมนต์ขึ้นเลย
อืม
พอนิมนต์ขึ้นเขาก็มาประชาคมก็เลยเลิกดีไปเลยนะ
ครับ
อ๋อครับ
มีสิ่งที่ดีเข้ามาเลย
เอาตามนั้น
เรียกว่าเพิ่นสิให้โชคก็ให้พิจารณาเอา
ครับ
นี่นะครับ นี่ก็เป็น
แอดมินขึ้นภาพนิ่งให้อีกรอบนะคะเนาะ
แค่แนวทางนะครับในการนำเสนอตัวเลขนะครับเนาะ 517140นะครับ
บัดนี้ก็สิได้ขออนุญาตอาจารย์ออกไปเบิ่งข้างนอกเนาะครับเนาะเลขเห็น
ไปเบิ่งข้างนอก
เบิ่งเบิ่ง
โอ้พิมพ์เล็กนะคะ
อันต้นเลขตัวนี้ที่เพิ่น
พระจักรพรรดิ
ยกฐานขึ้นนะครับเด้อยกฐานขึ้นแล้วเพิ่นเห็นตัวเลขอยู่ใต้ฐานเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยนิมนต์ เพิ่นขึ้นไปบนฐานนะครับแล้วเพิ่นก็ได้เลขมาตัวนี้นะครับเด้อนี่ เอาเนี่ยได้มี6ตัวบัดนี้ครับเลข6ตัว แล้วก็เพิ่นก็เขียนลงไว้3ตัวไว้ให้2ชุดเนาะครับเนาะแล้วก็2ตัวไว้ให้อีก2ชุดนะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่เพิ่นยกจากฐานพระออกนะครับ แล้วก็เพิ่นก็ได้นิมนต์องค์พระพุทธรูปนั้นขึ้นตั้งแทนแท่นครับแล้วเพิ่นเห็นตัวเลขอยู่ใต้ฐานพระเด้อครับเด้ออันนี้ นะครับเนาะเอาอันนี้เป็นแนวทางนะครับเด้อ
โอ้นี่เพิ่นสิให้เขาว่าอธิษฐานอยากจะสร้างนะ
ผู้ใดอยากสร้างอยากหยังก็ให้แอดเข้ามาเด้อครับ
สร้างนี่
ขอให้ก็เฮ็ดให้เป็นแนวทางบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเด้อให้เป็นแนวทางซื่อครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ
นะครับ ในการทาสีพระเนาะ
แม่นอยู่
ครับ อันนี้พระอาจารย์เพื่อนก็กับลูกวัดเพื่อนก็ทำกันเองนะครับ
บ่ได้จ้างสร้างนี่
ครับผม
มาอยู่ได้สองชุดแล้วครับต่อกับมาต่อกับเพิ่งห้างอยู่พุทธนี่ต่อ
อืมอืมครับ
ต่อออก ต่อออกกับเพิงมา
โอ้ครับ
โอ้เพิ่งเนี่ยอยู่หน้าศาลา ขวางตะเวนสมครับนี่
อืม
ได้
ขวางตะเวนได้บ่ครับ
สามเที่ยวเลยนี่เพิงมานี่3 ปีเลยนี่
อืม อืม
มันเคยมีหม่องเก่ามันเลยมานะ
อืม อันนี้ก็มหาจักรพรรดินะครับเด้อนี่ องค์งามๆนะครับเอา อันนี้พอไว้ก็ให้เบิ่งแนวทางนะครับเนาะให้เป็นแนวทางเอาไว้นะครับเนาะ
บ่ยังดอก
เพิ่นต้องการ อยากได้ เจ้าภาพสีนะครับลงสีไว้ก่อน
เอ้าอาจารย์บ่แม่นผมเคยเห็นอาจารย์แล้วแม่นบ่ครับ
เนี่ยเคยไปวัดผมตาย
โอ้ผมก็ว่าอยู่
ครับอันนี้ก็เป็นร่วงผึ่งหลวงนะครับเด้อ ที่อยู่หน้าศาลาเนาะครับเนาะคือซึ่งบ่เป็นอันตรายกับผู้คนย่างไปย่างมาครับอันนี้เป็นร่วงผึ่งครับผึ่งใหญ่ครับผึ่งใหญ่ คุณนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ครับ เอานี่นะครับเนาะ
เนี่ย
โอ้ครับ
ลากขึ้นมาเนี่ยผมว่านี่ยกเลย
โอ้นี่บ่อน
ยกขึ้นมาเองครับไม่ได้ใช้
อาจารย์ที่ยกขึ้นมาองค์นี้บ่ครับ
เนี่ย องค์ใหญ่นะครับ
ที่มีโลกไอ้เอามีที่มีเลขไอ้อยู่ใต้ฐาน
เนี่ยนี่ สององค์หน่อย
โอ้ โอ้ องค์น้อยติ
เนี่ย
องค์น้อยมีเลขอยู่ใต้ฐาน ครับองค์น้อยนะครับเด้อวันองค์ใหญ่ นึกว่าองค์ใหญ่นี่ ยกขึ้นมานี่คือที่ หลายคนเดี๋ยวเขาจะยกขึ้นนี่ <laughs> เพิ่นได้ขึ้นมาแท่นครับเพิ่นยกขึ้นจากข้างล่างขึ้นมาแท่นนะครับเพิ่นก็เลยเห็นตัวเลขอยู่ใต้ฐาน
ว่าก็ สิเฮ็ดแท่นอยู่เพราะว่าขึ้นผู้เดียวขึ้นเครื่องพ่นแนวคนท่าเนี่ย
ครับเพิ่นอาจารย์เพิ่นเฮ็ดล้านก่อนนะครับเด้ออยากได้ล้านตรงนั้นครับเพราะว่ามันบ่เรียบร้อยครับ บ่ทันได้เรียบร้อยเพิ่นยังขาดปัจจัยอยู่นะครับเนาะก็ขอ
ครูบาอาจารย์เพิ่นยังมาเพิ่นยังว่าโอ้ได้หมองเหมาะดี
โอ้ยนี่นะครับเผิงครับหั่งโอนต้นนะครับเผิง
โชคไง
<laughs> โชคไงขนาดเลยครับเด้อ
อยู่ข้างบ้านผมเพื่อนอยากจะหล่อพระมหา
อืม
รอได้ติดต่อไม่ซี่เลย
อืม
ก็ให้อาจารย์ป้อมนะครับ
อืมคุณนะครับ
แล้วเราใช้งบเยอะขนาดไหน
ล้าน
เขาจัดเองนี่ถามว่าเพิ่นมาเฮ็ดให้เฮาซื่อๆแต่ว่าเฮาสิถามว่าการใช้จ่ายนี่อยู่ที่เฮาว่าสิจัดงานครับ
อืม
กับค่าอุปกรณ์เท่านั้น
อืม
ตีไว้เลยประมาณจัก6 7